TopGolf MEGACITY เราไม่ซีเรียสกอล์ฟ เราเน้นสนุกทุกวงสวิง เราสร้างประสบการณ์กอล์ฟให้กับทุกคน แม้คุณไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อน Topgolf เราเริ่มธุรกิจในประเทศอเมริกาเมื่อปี สองพัน เราพัฒนาสนามไดร์และเกมในชื่อ Topgolf ตามชื่อบริษัท ธุรกิจเราเติบโตอย่างต่อเนื่องในธุรกิจ Entertainment and Sport เราพัฒนาเกมกอล์ฟให้มีความสนุกเข้าใจง่าย แม้คุณไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อน Topgolf เราเติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเรามีมากกว่า หนึ่งร้อย สาขาใน หก ทวีปทั่วโลก และประเทศไทยเป็นที่แรกในทวีปเอเชียที่รวบรวมความบันเทิงในเกมกีฬากอล์ฟและความสนุกไว้ณที่นี่ที่เดียวที่ TopGolf MEGACITY เบื้องหลังความสำเร็จของ Topgolf คือความรักในกีฬากอล์ฟที่เรารู้ว่าการตีกอล์ฟนั้นเป็นเรื่องสนุก เล่นได้ทุกเพศทุกวัย แต่การออกรอบจริงนั้นอาจทำได้ยากสำหรับคนหลาย ๆ กลุ่ม เราจึงเสริมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเปลี่ยนกีฬากอล์ฟให้เป็นเกมที่ทุกคนสามารถร่วมสนุกได้ Topgolf เรามีเกมกอล์ฟมากมายให้บริการ ไม่ว่าจะเป็น Angry Bird Block Party Sonic หรือแม้แต่ Virtual Court เรามีเซ็นเซอร์รอบสนาม outfield มากกว่า หนึ่งพัน เซ็นเซอร์ และเพิ่มความแม่นยำให้กับลูกกอล์ฟทุกลูก โดยการฝังไมโครชิปทำให้เกมกอล์ฟของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญในการลงทุนด้าน Cyber Security อย่างจริงจัง เพื่อปกป้องข้อมูลของลูกค้า และส่งเสริมความมั่นคงปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ เพื่อรับมือกับการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ปัจจุบัน Symphony เข้ามาช่วยดูแลระบบ Cyber Security ทำให้เรามีความมั่นคงและปลอดภัยในระบบ Network ของ Topgolf และปิดช่องโหว่จากแฮกเกอร์ต่างๆ และนี่คือเหตุผลที่เราเลือกใช้ Symphony Communication เพื่อให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจในการเข้ามาใช้บริการ โดยทาง Symphony ได้เสนอระบบ Cyber Security ที่เรียกว่า อี ดี อาร์ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ระบบ ไอ ที ของเรา ให้สามารถตรวจจับการโจมตีและรับมือได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งทีมงาน Symphony เข้ามาช่วยติดตั้งและดูแลตรวจสอบอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การทำงาน Symphony ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่ Symphony เป็นเหมือน partner ที่เข้ามาช่วยเราได้จริง ๆ วันนี้ Topgolf เราพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่ สนุกกับเราไปด้วยกันกับ Topgolf MEGACITY